จะมาแอบอะไรตรงนี้เพื่อน
Be advised, hostile Predator missile inbound.
เก็บสองโอ้ยไม่ได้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  โอ้โหมือไม่นิ่ง เรียบร้อยครับเก็บสี่ตรงนี้เป็นไงล่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Call of Duty ครับทุกคนและคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเก็บแรงกันนะครับแล้วก็จะมาเป็น เอ็ม วี พี ของเกมนะครับทุกคน มา เรามาเริ่มเกมกันเลย เฮ้ย เก็บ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 สองโอ้โหสี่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 เรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยทุกคนเราเก็บได้สองครับแล้วเราก็โดนเขาเก็บครับสี่หนึ่งอ่ะทุกคน โอ้โหเปิดเกมมาก็เดือดเลยครับ เพื่อนเพื่อนออกไปสิ
Bomb has been planted.
เพื่อน น่าจะเหลือสองสองนะทุกคน เอาไปดิยิงยิงโอ้โหโอ้โห เพื่อน โอ้โหยิงผนัง
Finish it.
โอ้โหเพื่อนเราเนี่ยสงสัยต้องไปซ้อมยิงปืนกันยกใหญ่เลยนะครับผนังเป็นรูพุนเลย เอ้ยอย่างน้อยก็เก็บกู้ระเบิดได้ทุกคน ทำดีมากเพื่อน บูเลยตายก่อนเพื่อนเลยแต่ยังดีที่ยังช่วยเก็บได้
Nice Talandi.
เออ เพื่อนเรา
Teman ka.
เพื่อนเราพูดอะไรเนี่ย ยังดีที่เราเก็บได้สองคนนะทุกคน ยังช่วยแบ่งเบาเพื่อนหน่อยมาอีกแล้ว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  โอ้โห โอ้โหเขาอยู่ตรงนี้กันสี่คนอ่ะทุกคนเก็บดิเก็บดิเก็บเลยเก็บเลย
Enemy has dropped the bomb.
เฮ้ย ชนะครับโอเค มา อย่างน้อยก่อนตายเนี่ยเราก็ฆ่าได้คนหนึ่งแล้วกันนะ ถือว่าไม่เสียเที่ยว รอบนี้เนี่ยเราลดการบู๊ของเราลงหน่อยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะดักเขาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ้ย ระเบิดควัน เออ เออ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 โอ้โหปืนลั่นทำตัวไม่ถูกเมื่อกี้โดนยิงตายตรงนี้สองรอบติด เขาไปไหนแล้ว เฮ้ยระเบิดถูกวางแล้ว เหลืออีกคนนึง ไม่มี โอเค ดูทรงแล้วเราน่าจะชนะได้นะครับเกมนี้เนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยจะมาเป็น เอ็ม วี พี ของเกมนะ โอ้โห แล้วทำไมเราเล่นกากแบบนี้เนี่ย
They have the
เอาใหม่สิ เอาใหม่สิทุกคน มา รอเลย คิดว่าน่าจะมาตรงนี้แหละ ไม่มาทุกคน น่าจะอยู่ทางนี้ เรียบร้อย
Bomb has been planted.
เก็บสอง เก็บสาม ระเบิด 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 เฮ้ย นี่นี่เหลืออีกคนนึง เหลืออีกคนนึง อืม เรียบร้อย กูระเบิด เฮ้ย
Last one.
เอ้า
Mission.
เพื่อน มันอยู่ตรงนี้ ออกไปดิ โอ้โห แล้วเพื่อนเรา โอ้ย เราเล่นอะไรเนี่ย เพื่อน อุ้ย เมื่อกี้เรานึกว่าเราฆ่าไปหมดแล้วนะ
Lost that round.
โอ้โห เพื่อนเรา
Ready up.
เอาใหม่ทุกคน
Destroy the
เพื่อนเราทำอะไรวะ โอเค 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 ได้ หนึ่งศพ เก็บ เรียบร้อย
Work. Get ready for the next round.
และนี่ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เรานำ
โอ้ย
สี่หนึ่งนะ มีมาเปล่าตรงนี้ ออกมาดิ เฮ้ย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 ได้ยินเสียง เรียบร้อย เพื่อนเราเก็บไปหมดแล้ว โอเค อย่างนี้หน่อยเพื่อน โอ้โห คนนี้ เอ็ม วี พี นะครับ ไม่ใช่เรานะ
Work.
เออตอนนี้แรงเราเพิ่มขึ้นไปแล้วทุกคน เฮ้ย โปร โปรหนึ่งนะครับผม โอ้โหเราได้ที่สองทุกคน คนที่ เอ็ม วี พี ได้ที่หนึ่ง ก็สิบสองคนของเราได้แปดคนนะครับมา ต่อทุกคน แต่ว่าเราเปลี่ยนทีมดีกว่า เอาตรงไหนโหวตอันนี้ก็ได้เอา มา มาทุกคนเกมนี้เนี่ยเราต้องเป็น เอ็ม วี พี ให้ได้นะครับ แก้มือใหม่ เดี๋ยวเราต้องเป็น เอ็ม วี พี ให้ได้นะ โอ้โห เรียบร้อยครับ ช็อตแรกก็โดนไปเลย ต่อเนื่องต่อเนื่องเพื่อความต่อเนื่องทุกคนมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 เขาอ้อมไปฝั่งนี้ ยิงทะลุบันได ไม่โดนไม่โดนสักกระดอก เขาน่าจะเกิดอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ว ไม่มีทุกคน
Enemy in sight.
โอ้โห ไม่โดนเลยเหรอ อืม
Changing mag.
โอเค โอ้โห ทำไมมันบังคับยากจังเลยทุกคน เอาใหม่ครับ บังคับยากมาก โอ้โหโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเราว่าเรายิงก่อนนะเมื่อกี้ มาเก็บสอง ขึ้นมาดิ
Enemy in sight.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
โอเค
Hardpoint contested.
เรียบร้อย
Hunter killer drone on standby.
จรวดนิวเคลียร์ปล่อยไป
Killer drone deployed. SAM turret ready for deployment. Hardpoint contested. Enemy U A V spotted. Hardpoint contested.
เขาไปไหนกันหมดทุกคน อุ๊ยจุ๊บโอ้โห
Hardpoint contested.
มา เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห แล้วโดนหลอย
Hardpoint locked down. Hardpoint identified. Capture the
เรียบร้อย
Hardpoint is ours.
ที่จะเก็บพี่น้อง มันยากหน่อยนะ
Hardpoint locked down.
โอ้เราไม่ได้ว่ะ เพื่อนซิลไปก่อน
Contested. Hardpoint contested.
เอ้า โอ้โห โดนลอยหลัง
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. U A V online. Hardpoint is ours. Hostile hunter killer drone inbound. Hardpoint lost.
โอ้โห เฮ้ย เดือด เดือด เดือดทุกคน เกมนี้เดือด
Capture the objective. Stealth chopper inbound. Killer drone deployed.
เฮ้ย ไปไหนแล้ว
Hardpoint contested.
ขึ้นไปดิ
Enemy contact.
อืม นี่เมื่อกี้เหมือนเขาจะเหลืออยู่ตรงนั้นตัวนึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจเรียบร้อย ยิงสุ่มมั่วๆไปครับ โดนเฉย
Destroyed. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Be advised, hostile hunter
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เรียบร้อย เห็นจรวดลอยมาแล้ว อืม
Hardpoint is ours.
Hostile Predator missile inbound.
อืมเอ้ย เราช้ากว่าเขาเหรอ มาเปลี่ยน
Hard capture the
ขอเป็นปืนนี้แล้วกัน
U A V on.
เอื้อโอ้โห ถึงกับต้องนั่งก่อนแหละทุกคน มาทำไม มาทำไมพวก อือหือ
Friendly hunter killer drone deployed.
โอ้ย เราไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
Hardpoint is ours.
อือหือ ยิงไม่โดน
Objective almost completed. Keep it up. Hardpoint contested.
เจ็บ โอ้โห
Hardpoint contested.
เปลี่ยนปืนนี้ดีกว่า จะมาแอบอะไรตรงนี้เพื่อน
Be advised, hostile Predator missile inbound.
เก็บสองโอ้ย ไม่ได้ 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 โอ้โห มือไม่นิ่ง เรียบร้อยครับ เก็บสี่ ตรงนี้เป็นไงล่ะ อื้อหือ โอ้โห โดนหลอยหลัง เดือดเดือดเกมนี้เดือด
Hardpoint contested.
เออเอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ ปาไปก่อนละ
Hostiles have captured the hardpoint.
อืม เป็นไง มา มีอีกไหม ออกมา ออกมา อื้อหือ
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
เมื่อกี้ลอยหลังใช่ไหม
Hardpoint locked down.
มา
Tested. Hardpoint lost.
มันจะเกินไปเพื่อน เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเราแล้วแหละ
U A V online.
มีใครเกิดอยู่ตรงนี้ไหมครับ มาดิ
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Capture the
มา
killer drone on standby.
จะไปไหน
Friendly hunter killer drone deployed.
เกิดมาก็ต้องตาย เกิดมาก็ต้องตาย ไปไหน จรวด ไป
Hunter killer drone deployed. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
มีเปล่า มีเปล่า มา มา
Hostiles have the hardpoint.
เฮ้ย เราเข้ายึดพื้นที่หมดแล้วตอนนี้
Hostile hunter killer drone inbound.
โอ้โห อืม อืม ลงมาทำไมพวก เรียบร้อย เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเราแล้วแหละ อือหือ
Stealth chopper on standby. U A V online. Capture the objective. Cover me. Reloading. Hardpoint lost.
อืม
Target down.
อือหือ
Enemy in sight.
โอ้โห เรายิงไม่โดนได้ไงวะ ได้คนเดียว
Hardpoint contested.
มา เหลืออีกสามคนเราจะเก็บไม่ได้เลยเหรอทุกคน อืม อืม เป็นไง อีกแค่สองคน เรียบร้อยครับ ชนะทุกคน
Good job.
โอ้โห ทุกคน เรายิงขนาดนั้น เราได้ที่โหลเพื่อนนะครับ โอ้โห ยี่สิบแปด คน คนอื่น สามสิบ อัพ โอ้โห คน เอ็ม วี พี ห้าสิบห้า โอ้โห โอเค ทุกคน เป็นอันรู้กันนะครับผม เราไม่ได้ เอ็ม วี พี นะ แต่ว่าทีมเราชนะ โอเคครับ ไปคลิปนี้ก็มีมาฝากทุกคนแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ไปละทุกคน